เรื่องเล่า KTL สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันตอนเช้านะครับทุกวันนะครับหลังเวลาเคารพธงชาตินะครับ กับเรื่องเล่า KTL ที่โรงเรียนบ้านกระทุ่มลมครับ ผมวิทยวัฒน์ทัศนสุวรรณนะครับครูกลุ่มสาระวิชาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี เป็นผู้ดำเนินรายการครับสำหรับในกิจกรรมในช่วงเช้านะครับ เรื่องเล่า KTL นะครับ เราจะหยิบยกนะครับ เกร็ดความรู้เนื้อหาสาระของกลุ่มสาระต่างๆนะครับทุกวิชานะครับ เรามาพูดคุยกันนะครับสำหรับตารางการออกอากาศนะครับ ในวันจันทร์นะครับ เราจะพบกับฝ่ายผู้บริหารนะครับ แล้วก็กลุ่มสาระภาษาไทย วันอังคารจะพบกับกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ และสุขศึกษาครับ วันพุธจะพบกับกลุ่มสาระศิลปะดนตรี วันพฤหัสจะพบกับกลุ่มสาระการงานอาชีพและภาษาอังกฤษครับ ส่วนวันศุกร์นะครับจะพบกับกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และก็กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นกลุ่มสาระคณิตศาสตร์นะครับ เราจะมีเกร็ดความรู้อะไรนะครับ มาฝากกับท่านผู้ชมเชิญรับชมได้เลยครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงจริยาวดีบุญชัยค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงสุดาทิพย์พินทรเจนรงค์วันนี้จะมาท่องแม่สิบคูณแม่สองกับแม่สามถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันค่ะ คุณเพลงเพลงบรรเลงแล้วท่องในมัวยิ่งย่องไม่ต้องรอลืมลืมสองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองสิบเป็นยี่สิบสองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองสองสิบสองเป็นยี่สิบสี่สามหนึ่งสามสามสองหกสามสามเก้าสามสี่สิบสองสามห้าสิบห้าสามหกสิบแปดสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสามแปดยี่สิบสี่สามเก้ายี่สิบเจ็ดสามสิบเป็นสามสิบสามสิบเอ็ดเป็นสามสิบสามสามสิบสองเป็นสามสิบหกบ๊ายบาย
แปดสี่สามสิ สอง สี่สิบหก สี่ห้า ยี่สิบ สี่หก ยี่สิบสี่ สี่เจ็ด ยี่สิบแปด กำลังมันเลยนะครับกำลังเพลิดเพลินเลยนะครับสำหรับกลุ่มสาระวิชาคณิตศาสตร์นะครับนำเอาสูตรคูณนะครับมาใช้ให้กับเด็กๆได้ฝึกท่องนะครับแล้วก็พร้อมกับประกอบท่าทางนะครับช่วยในการ จำได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ สนุกไปกับเพื่อนด้วยนะครับแล้วก็เล่นกันเป็นเป็นวงเป็นกลุ่มนะครับก็ทำให้การจดจำได้สามารถทำได้ดีขึ้นนะครับ กลุ่มสาระต่อไปนะครับเป็นสุขศึกษานะครับมาดูกันว่าสุขศึกษาจะมีเรื่องอะไรมาฝากวันนี้ครับเชิญครับ
โดยหนึ่งก็คือการเตรียมความพร้อมและรับมือต่อภัยพิบัติทางธรรมชาติ สอง ภัยจากน้ำท่วม สาม ภัยจากดินถล่ม สี่ ภัยจากแผ่นดินไหว ห้า ภัยจากพายุ หก ภัยจากเพลิงไหม้ เจ็ด ภัยจากความแห้งแล้ง แปด ภัยจากความหนาวครับ ภัยพิบัติจากธรรมชาติไม่ใช่เรื่องไกลตัวอย่างที่คิด นี่คือภัยพิบัติจากทั่วโลกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และนี่คือเหตุการณ์ สถานที่ จำนวนผู้เสียชีวิต ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า จนถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในประเทศไทย ภัยพิบัติทางธรรมชาติที่พบมากที่สุดคือ อุทกภัย พายุ แผ่นดินไหว ตามลำดับ แต่จำนวนผู้เสียชีวิตไม่รวมผู้สูญหาย ภัยจากแผ่นดินไหวมีสถิติมากที่สุด
การเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศโลกในปัจจุบัน สืบเนื่องมาจากสิ่งแวดล้อมถูกทำลาย จึงก่อให้เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติ ซึ่งเป็นเรื่องใกล้ตัวของมนุษย์มากๆเลยนะครับ มักจะเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง และนับวันจะทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น สร้างความเสียหายทั้งต่อชีวิตและต่อทรัพย์สิน ซึ่งเหตุการณ์และปัญหาที่เกิดขึ้นในแต่ละครั้ง เป็นสถานการณ์ที่ไม่ทันรู้ตัว หรือรู้ตัวแต่ไม่ทันเตรียมในการป้องกัน ขาดความรู้ ทักษะ และประสบการณ์ ในการเตรียมความพร้อมที่จะรับมือเหตุการณ์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้น ดังนั้นเพื่อเป็นการให้ความรู้และสร้างความตระหนักให้กับนักเรียน เกี่ยวกับภัยพิบัติต่างๆ จึงรวบรวมข้อมูลอันเป็นประโยชน์ เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือกับภัยพิบัติแต่ละประเภท ดังนี้
การเตรียมความพร้อมรับมือกับภัยพิบัติเป็นเรื่องที่สำคัญต่อนักเรียนทุกคนเลยนะครับ หนึ่งก็คือเตรียมพร้อมก่อนภัยมาสร้างแผนฉุกเฉิน เช่น หาวิธีแจ้งเหตุเมื่อภัยมากระจายข่าวเส้นทางอพยพ จุดปลอดภัยในแต่ละที่ของชุมชนของนักเรียน สอง เตรียมความพร้อมด้านร่างกายที่อยู่อาศัยสัตว์เลี้ยง รวมทั้งต้องซักซ้อมบ่อยๆในเรื่องของการอพยพและการสื่อสาร สาม เตรียมปัจจัยสี่จะเป็นชุดให้หยิบได้อย่างง่ายๆ เตรียมน้ำ ยารักษาและของใช้ที่จำเป็น ใส่ในถุงเป็นชุดๆ เก็บไว้ในที่ที่ปลอดภัย สี่ ติดตามฟังข่าวสารบ้านเมืองเพื่อให้ทันต่อเหตุการณ์นะครับ
ครูวินิตครับทราบหรือไม่ครับว่าอุทกภัยหรือน้ำท่วมเนี่ยเป็นภัยพิบัติที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในประเทศไทยเลยนะครับ สาเหตุมาจากฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง หรือน้ำทะเลหนุน จึงทำให้ไม่สามารถระบายน้ำได้อย่างทันท่วงทีนั่นเอง ทราบไหมครับครูวินิตว่าวิธีการปฏิบัติตนเมื่อเกิดภัยพิบัตินี้ขึ้นจะต้องทำยังไงครับ
ทราบครับวิธีปฏิบัติตนเมื่อเกิดภัยพิบัติจากน้ำท่วมก็คือ หนึ่ง ติดตามข่าวสารและเชื่อฟังประกาศจากเจ้าหน้าที่ สอง สับคัทเอาท์ไฟก่อนออกจากบ้าน แล้วอพยพจากพื้นที่น้ำท่วมสูงอย่างทันที อย่าห่วงทรัพย์สิน ห่วงชีวิตตนเองและคนรอบข้างก่อนนะครับ สาม โทรแจ้งสายด่วน หนึ่งหกหกเก้า หากพบผู้ถูกไฟดูดหรือผู้บาดเจ็บ อย่าเสี่ยงช่วยผู้อื่นหากอุปกรณ์ไม่พร้อมเพราะอาจไม่รอดทั้งคู่ สี่ ห้ามลงเล่นน้ำหรือพายเรือเข้าใกล้สายไฟ และระวังอันตรายจากสัตว์มีพิษ รวมทั้งเชื้อโรคที่มากับน้ำ ห้า หากเดินลุยน้ำ หลังจากเข้าบ้านแล้วควรรีบล้างเท้าทำความสะอาดและเช็ดให้แห้ง หากเท้ามีบาดแผลควรชะล้างด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ เพื่อป้องกันโรคน้ำกัดเท้า หก นำถุงพลาสติกใส่ทรายหรือดิน อุดที่คอห่านและท่อน้ำทิ้ง เพื่อป้องกันน้ำท่วมดันเข้ามาทางโถส้วมครับ
อาครูวินิตครับแผ่นดินไหวครับทำยังไงดีครับเนี่ยแล้วทำไมไปอยู่ใต้โต๊ะอย่างนั้นล่ะครับ
ใจเย็นๆครับครูอนุสรณ์เราจะต้องมีสตินะครับ นี่คือหนึ่งในวิธีการปฏิบัติตนเมื่อเกิดภัยจากแผ่นดินไหวและสึนามิครับ นอกจากนี้ยังมีอีกหลายวิธีเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง อพยพตามแผนของหมู่บ้าน ชุมชนหรือจังหวัด สอง หากออกเรือขณะเกิดสึนามิ ห้ามเข้าใกล้ชายฝั่งเด็ดขาด และให้อยู่ในบริเวณน้ำลึก สาม หากอยู่ในบ้านขณะเกิดแผ่นดินไหว รีบหมอบลงใต้โต๊ะที่แข็งแรง หากอยู่ภายนอกอาคาร ให้อยู่บริเวณที่โล่งไม่มีสิ่งกีดขวาง สี่ ใช้ผ้าปิดปากและจมูกเพื่อป้องกันฝุ่นและสิ่งแปลกปลอม ห้า หยุดรถและจอดชิดขอบทาง อย่าออกจากรถจนกว่าจะแน่ใจว่าปลอดภัย หก เมื่อเหตุการณ์สงบเร่งตรวจสอบตรวจดูสายไฟ ท่อน้ำ ท่อแก๊ส อย่าเปิดใช้จนกว่าจะแน่ใจว่าปลอดภัยนะครับ
ครับ นอกจากนี้ภัยจากพายุก็น่ากลัวเช่นกันครับ มีวิธีการปฏิบัติตนดังนี้ หนึ่ง ฟังประกาศการเตือนภัยและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด สอง ตรึงประตูหน้าต่างให้มั่นคง ถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิด เพื่อป้องกันไฟฟ้าลัดวงจรขณะฝนตกฟ้าคะนอง สาม เตรียมอุปกรณ์จำเป็น เช่น เทียนไข ไฟฉาย ยาประจำตัวติดตัวไว้ตลอด สี่ ขณะฝนตกฟ้าคะนอง ห้ามอยู่ใต้ต้นไม้ เสาไฟฟ้า และห้ามโทรศัพท์เด็ดขาด ห้า หากรู้ตัวว่าบ้านกำลังจะพัง ให้ห่อตัวเองด้วยผ้าห่ม หลบใต้โต๊ะ ใต้เตียง หรือที่แข็งและมั่นคง
แล้วครูอนุสรณ์ทราบไหมครับ ถ้าหากเกิดภัยจากดินโคลนถล่มจะต้องปฏิบัติอย่างไร
แน่นอนครับ ถ้าครูวินิตและนักเรียนทุกคนเจอภัยจากดินโคลนถล่มจะต้องปฏิบัติดังนี้นะครับ หนึ่ง หากฝนตกหนักให้สังเกตสัญญาณเตือนภัยของเหตุดินโคลนถล่ม เช่น เสียงต้นไม้หัก หินก้อนใหญ่ตกลงมา น้ำมีสีขุ่น สอง อพยพไปในพื้นที่สูงและมั่นคง ตามเส้นทางที่เตรียมการไว้เมื่อได้รับสัญญาณเตือนภัย สาม ตั้งสติท่องไว้ รักษาชีวิตก่อนทรัพย์สินไว้ที่หลัง ให้นำของใช้เฉพาะที่จำเป็นติดตัวไปเท่านั้น สี่ หากพลัดตกน้ำ หาต้นไม้ใหญ่เกาะแล้วรีบขึ้นจากน้ำให้ได้ ห้า หากหนีไม่ทันให้ม้วนตัวเป็นทรงกลมให้มากที่สุด เพื่อป้องกันศีรษะกระแทกครับ
ใช่แล้วครับ ภัยจากเหตุเพลิงไหม้ก็น่ากลัวเช่นกัน เพราะฉะนั้นเราจึงต้องรู้วิธีปฏิบัติตนเมื่อเกิดภัยพิบัติต่างๆ โดยวิธีการปฏิบัติเมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้มีดังนี้ครับ หนึ่ง ตั้งสติโทรหา หนึ่งเก้าเก้า สอง ใช้ถังดับเพลิงดับไฟ หากประเมินว่าเพลิงไหม้ในวงแคบ และจะสามารถดับได้ สาม อพยพผ่านประตูหนีไฟ ก่อนเปิดประตูให้ใช้หลังมือสัมผัสประตูหรือลูกบิดก่อน หากพบว่าร้อนห้ามเปิดเด็ดขาด และใช้เส้นทางอื่นแทน ห้ามใช้ลิฟต์โดยเด็ดขาดนะครับ สี่ หมอบคลานต่ำใช้ผ้าชุบน้ำปิดจมูกเพื่อป้องกันควันไฟ ห้า หากติดอยู่ภายในอาคารใช้ผ้าชุบน้ำอุดตามช่องว่างรอบประตูหน้าต่างเพื่อกันควันไฟ และพยายามขอความช่วยเหลือ เช่น โบกผ้า ใช้ไฟฉายส่งสัญญาณครับ
ภัยแล้ง คือภัยที่เกิดจากการขาดแคลนน้ำในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งเป็นเวลานาน จนก่อให้เกิดความแห้งแล้ง และส่งผลกระทบต่อชุมชน วิธีการปฏิบัติตนเมื่อเกิดภัยจากความแล้ง หนึ่ง กักเก็บน้ำสะอาดและวางแผนใช้น้ำอย่างประหยัด สอง ดื่มน้ำบ่อยๆ หรือใช้ผ้าชุบน้ำประคบเพื่อลดความร้อนในร่างกาย สาม โทรแจ้ง หนึ่งหกหกเก้า หากพบผู้ป่วยหมดสติ ปฐมพยาบาลเบื้องต้น โดยจัดให้ผู้ป่วยอยู่ในที่ร่ม จัดท่ากึ่งนั่งกึ่งนอน คลายเสื้อผ้าและใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดตัวเพื่อคลายความร้อน สี่ รับประทานอาหารร้อนๆ และดื่มน้ำสะอาดเพื่อป้องกันโรคทางเดินอาหาร เช่น อุจจาระร่วง บิด อหิวาตกโรค ห้า ไม่อยู่กลางแจ้งเป็นเวลานานๆ เพราะอาจทำให้เกิดลมแดดได้ครับ เฮ้ย หนาวจังเลยครับครูครูอะไรเนี่ยครูวินิต
หนาวจนลืมชื่อกันเลยนะครับเนี่ย เมื่อเกิดภัยหนาวจะต้องปฏิบัติตนตามนี้นะครับครูอนุสรณ์และนักเรียน หนึ่ง ดื่มน้ำให้เพียงพอ ความเชื่อเรื่องการดื่มแอลกอฮอล์ทำให้ร่างกายอบอุ่นเนี่ย เป็นความเชื่อที่ผิดนะครับ คนที่ดื่มแอลกอฮอล์ในหน้าหนาวแล้วเสียชีวิตเนี่ย มีนะครับ สอง หากเป็นหวัดถ้าออกนอกบ้านให้สวมผ้าปิดปาก ป้องกันการติดไข้หวัดสู่คนรอบข้าง อันนี้เราน่าจะชินกันในยุคนี้แล้วเนาะ สาม หากเปียกน้ำรีบเช็ดตัวให้แห้ง และเปลี่ยนเสื้อผ้าทันที เพื่อป้องกันโรคปอดบวม สี่ รีบโทรแจ้ง หนึ่งหกหกเก้า หากพบผู้ป่วยฉุกเฉิน และระวังโรคที่มากับภัยหนาวด้วยนะ ห้า ทำร่างกายให้อบอุ่น แต่ควรหลีกเลี่ยงการผิงไฟ เพราะควันไฟอาจทำให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพ หก เก็บกวาดเศษใบไม้ขยะรอบบริเวณบ้านเพื่อป้องกันไฟไหม้
นะครับจบไปแล้วนะครับกับกลุ่มสาระสุขศึกษานะครับในการ มาแนะนำนะครับเรื่องภัยพิบัติต่างๆนะครับอุทกภัย วาตภัยอัคคีภัยเป็นต้นนะครับให้เด็กๆได้ รู้จักนะครับในการ เอาตัวรอดนะครับแล้วก็รู้จักในการช่วยเหลือคนอื่นๆด้วยนะครับวันนี้ก็ขอผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับกับ เรื่องเล่า KTL นะครับเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับจะเป็น เรื่องอะไรนะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันครับสวัสดีครับ